อีกหนึ่งองค์นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ นิยมฐานสูงพิมพ์ A อยู่ในสภาพเลี่ยม
สวัสดีพี่พี่ FC
สวัสดีเขาเพิ่งเลี่ยม มือใหม่หัดส่องยามเย็นทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะ มือใหม่หัดส่อง มีของแปลกๆมาอีกหนึ่งชิ้นนะครับ วันนี้มากันเป็นช่อนะ เป็นช่อบูชา แพะยิ้มนะครับ ช่อนี้เป็นช่อพระแท้นะครับ ผมรับประกันพระแท้ดูง่ายให้ตำหนิตรงไหนที่พระแท้ควรจะมีนะครับ องค์นี้มีหมดนะครับ เป็นช่อแท้เดิมนะครับ มีทั้งหมด 9 องค์นะครับ ช่อนี้เปิดไว้ 5,000 บาท เก่าหายากนะรับประกันว่าท่านไปเดินไม่เจอแน่นอน แล้วสวยนะครับ ผิวเดิมทุกองค์นะครับ พระแท้ นะครับ พระแท้กรุวัดขวาง ใต้ฐานนะครับ เก่า พระแท้ทันยุคพ่อเงินนะ เดี๋ยวคอยมาส่องกันอีกที <laughs> มาเปิดกันที่องค์แรกนะ เป็น หลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์ขี้ตาฐานบอดทองคำกรุวัดขวาง องค์นี้ใต้ฐานต่อโค้ดแท้เดิมนะครับ โค้ดสวยเป็นธรรมชาติสุดๆนะครับ คราบดินคราบกรุเก่ายังอยู่นะครับ หากท่านใดดูแล้วชื่นชอบหรือถูกใจอย่าลืมกด แอดไลน์นะ หรือจะโทรมาสอบถามกับเบอร์ 081-123-7716 นะครับ แบ่งปันพระแท้ดูง่ายนะครับ อีกหนึ่งองค์นะครับ เป็นองค์นี้เป็นพิมพ์สังกัจจายเสียนโต หน้านี้ผมไม่ค่อยได้เจอสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ได้จับองค์จริงก็โอ้โหสวยน่ารักน่ารักมากนะครับ หล่อล่ำ ผิวออกเป็นพายเงินด้วยนะฮะ เป็นไงล่ะ ใต้ฐานต่อโค้ดอีกต่างหาก หายากสุดๆนะครับ รับประกันผ้าแท้ดูง่ายนะครับ องค์นี้เปิดไว้ 3,500 บาท รับประกันผ้าแท้ดูง่าย เป็นพิมพ์ไม่แน่ใจนะว่าเขา ต้องเรียกว่าอะไรนะ แต่พิมพ์หลักเขาเรียกว่าพิมพ์สังกัจจายเสียนโตนะครับ แท้ดูง่าย อีกหนึ่งองค์นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ นิยมฐานสูงพิมพ์ A อยู่ในสภาพเลี่ยม เขาเพิ่งเลี่ยมมานะ เจ้าของเก่า นะ ตอนแรกที่ดูเขายังไม่ได้เลี่ยมนะครับ พอของถึงมือเอาเขาเลี่ยมมาให้นะครับ ก็ เอาไปเป็นสภาพพร้อมใช้แล้วกัน เป็นพระแท้ทันยุคหลวงพ่อเงินนะครับ องค์นี้ หลักหมื่น เปิดไว้ 15,000 บาท รับประกันพระแท้ดูง่าย หายากนะครับ ท่านลองไปหาดูในกลุ่มได้ ไม่มีนะครับ องค์นี้ในกลุ่มไม่มีแน่นอน ต่อมาเป็นพิมพ์ยอดนิยมอีกหนึ่งองค์นะครับ ยอดนิยมที่สุดนะครับ ก็คือ สังกัจจายเสียนเล็ก นะฮะ หลวงพ่อเงินสังกัจจายพิมพ์เสียนเล็ก รับประกันพระแท้ดูง่ายนะ พระแท้ทันยุคหลวงพ่อเงินปลุกเสก นะครับ แต่กรุเมื่อปี 2527 นะครับ แต่เหมือนเขาบอกว่าเขาสร้างประมาณปี 2463 ประมาณนี้นะฮะ ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจ เป็นพระแท้ดูง่ายนะครับ สวยแท้ทันยุค วันนี้ก็แทบจะวัดขวางหมดเลยทุกองค์นะฮะ นี่ก็พิมพ์ขี้ตา องค์นี้เอามายั่วๆ FC เปิดไว้ 4,000 นะครับ วันนี้เปิดแพงหน่อย ไม่แน่ใจว่ามาคลิปที่แล้วได้ลงไว้หรือเปล่า องค์นี้เรียกว่าพิมพ์ขี้ตาฐานสูงกรุวัดขวาง โอ้โห องค์นี้สวยสมบูรณ์นะครับ เป็น หล่อล่ำเป็นผ้าแท้นะที่แบบหล่อล่ำ ตามตำราเป๊ะเลยนะ สวยคมชัดนะครับ สภาพ คมแทบยังไม่ได้ใช้นะฮะ เป็นเอกลักษณ์ของเขา ต่อมาองค์นี้เป็นนิยมบีนิยมบีมี2องค์นะครับ ฐานสูงพิมพ์บี โอ้โห แท้ดูง่ายทั้งคู่ องค์นี้เนื้อออกเขาเรียกว่า ผิวสนิมแดงสนิมไฟอะไรหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ที่แน่ๆผิวแบบนี้เก่าจัดนะครับ เป็นผิวที่ไม่ได้แต่ง เก่านะ เป็นผิวที่แท้เดิมจากกรุนะ เปิดไว้ 4,500 บาท รับประกันพาแท้ดูง่ายตลอดชีพ อีกหนึ่งองค์ก็สไตล์รูปหล่อนะครับ เนื้อ เก่าจัดนะครับ มีคราบลักเดิมๆนะครับ อันนี้ไม่ใช่คราบสกปรกนะ ผมดูเป็น พาแท้เดิมนะครับ สภาพอย่างนี้คือพาแท้เดิม พลิกดูด้านข้างนะต้องล่ำนะครับ เอกลักษณ์วัดขวาง ท่านใดชื่นชอบองค์ไหนสอบถามได้นะครับ วันนี้แป๊ะยิ้มเผื่อท่านใด ที่สนใจชื่นชอบนะครับพระเขาหล่อล่ำนะครับ ถ้ามองจากด้านข้างก็จะเห็นได้เลยว่าเขาล่ำ และพระเขาเป็นฟอร์มผ้าแท้นะครับ ฟอร์มนี้เป็นฟอร์มผ้าแท้ ผมรับประกันผ้าแท้ดูง่ายให้ตลอดชีพ คลิปนี้ขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดดูและชอบหรือถูกใจ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ